เราต้องกดถ่ายหมีมาหมีไอโอมาแป๊บนึง โอ้โหโอ้โหกันเลยครับเทพเฮ้ยแอปมองกล้อง โอ้โหกำลังแดกอร่อยอร่อยเลย
กูปลากล้องแตกนะ
โอ้โอ้ก่อนจะปลากล้องแตกเลยโคตรอันธพาลเลยครับ เมื่อกี้ยังท้าทายว่าจะถ่ายจะโอ้ โอ้ เฮ้ยอาร์ม ขอเห็นหน้าหน่อย
ได้หน้ากูยัง
โอ้สเต็ปเทพได้แล้ว ได้แล้ว
เก่งมากเพื่อน
เตรียมรีบปีนแล้วมึงเดี๋ยวกูจะไม่ตามเนี่ย กูจะเอาไปฟ้องรอหลาบเลย อะไรมาอะไรมาทักอะไร
บอกด้วยว่ากูอยู่ร้านนี้
เออกูบอกให้หมดอ่ะ
ชั้นสอง
ไม่พันขี้กากเนี่ย
ชั้นสองคือมันมาจริงกูหนีไปชั้นสามอ่ะ
เออจะสอง นี่ อูมันเลยเหรอพูดมันเลยเหรออู้อันธพาลเลย โอ้โหพูดกับรอหลาบว่ามันโอ้โหนี่ครับคนนี้ครับ
เผือกก็ได้อ่ะเหรอ
โอ้เผือก
อืม เดี๋ยวไปซะ เผือก
โอ้ใจเย็นพี่ผมขอโทษ โอ้ โห การถุยน้ำลายขั้นโหด
ถึงพี่จะมีน้อยแต่พี่ก็มีแต่เสลดนะ
โอ้โห มองหน้าอย่างกับพระเอกหนังโป๊
แล้วกูไปบอกไอ้นนท์นะว่ามึงถ่าย
มึงรีบไปบอกมันไปที่นนท์ก็ถ่ายเพื่อไอ้มิก โอ้จังหวะนี้มันจะปีนตรงโน้นครับแต่ต้องติดตามพวกมันไปต่อไปฮะ ติดตามเราต้องพักกล้องไว้ก่อนนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่พวกมันปีนกันเลยนะ โอ้จังหวะนี้ครับจังหวะนี้มองหน้าครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับคนหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันตอนปีนตอนลง